อดีตเป็นข้าราชการบำนาญด้วยค่ะ จากโรงเรียนไหน โรงเรียนศรีสมุทรค่ะ น้ำนี่ก็ไม้ตัดหญ้า
อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยไม่ใช่
เติมใจหน่อยค่ะ
ปลาใช่ไหม เป็นปลาอะไรบอกเขา
ครับ
แต่ที่ตรวจหมดนะ
ครับ1 2 3ครับ ครับ
ตัวน้ำเองนะคะก็ได้ร่วมกับ มามอบของให้นายอำเภอที่สัตหีบนะคะเอาใหม่นะเอาใหม่น้องเอาใหม่ วันนี้นะคะก็น้ำใจคนไทยนะคะแบ่งปันซึ่งกันและกันได้มีโอกาส มามอบ ถุงยังชีพแล้วก็มอบเงินสดมอบอาหารสดนะคะทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ข้าวให้กับอำเภอสัตหีบให้กับท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็นายอำเภอก็พามามอบต่อยังครัวสนามค่ะซึ่งเราก็ไปหลายที่ค่ะตั้งแต่ครัวสนามที่บางเสร่ของนายกตั้มนะคะแล้วก็มาต่อที่นายกต่ายที่เทศบาลเกตแก้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่พลูตาหลวงค่ะ 3-4 จุดเลยค่ะวันนี้
ของทั้งหมดมูลค่ามาเท่าไหร่
ของทั้งหมด 40,000 นะคะ 40,000 แต่ว่าก็มีเพิ่มเติมมาส่วนหลังนี่ยังไม่ได้คิดเงินนะคะอันนี้ยังไม่รวมตู้ออฟฟิศนะคะตู้สำนักงานเคลื่อนที่ตู้ห้องน้ำ ซึ่งใช้เป็นสำนักงานแล้วก็เป็นที่จุดคัดกรองของชาวพลูตาหลวงที่จะข้ามจังหวัด ได้ไว้เป็นที่พักนะคะแล้วก็เป็นสำนักงานด้วยค่ะ
อาจจะเชิญท่านทำงานที่ผู้ใหญ่บ้าน